ในเมืองที่แสงไฟไม่เคยดับ มีผู้คนสองชนชั้นที่ใช้คำโกหก เป็นเครื่องมือ แต่วัตถุประสงค์กลับต่างกันราวฟ้ากับเหว พงษ์เป็นหนุ่มวัย ยี่สิบหก จากชุมชนแออัดริมคลอง เขาเติบโตมากับแม่ที่ค้าขายเล็กๆ เพื่อเลี้ยงลูกชายเพียงคนเดียว เมื่อแม่ล้มป่วยด้วยโรคหัวใจระยะสุดท้ายค่ารักษากลายเป็นภูเขาที่ไม่มีทางข้าม ในมือพงษ์ไม่มีวุฒิไม่มีเงินไม่มีเส้นสาย แต่เขามีความจำเป็นที่ทำให้เขาต้องปลอมแปลงประวัติการศึกษา เขากลายเป็นบัณฑิตจบใหม่จากมหาวิทยาลัยชั้นนำด้วยกระดาษปลอมเพียงใบเดียว เขาได้งานในบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาได้เจอกับวาทิต ซี อี โอ หนุ่มเจ้าของบริษัทที่ใครๆก็เรียกเขาว่าอัจฉริยะด้านการลงทุน วาทิตเติบโตมาในตระกูลนักธุรกิจเขาไม่เคยลำบาก แต่บริษัทของเขากำลังจะล้ม หนี้สินล้นตัวการลงทุนผิดพลาด และความทะเยอทะยานที่เกินตัว เขาโกหกนักลงทุนโกหกผู้ถือหุ้นโกหกแม้กระทั่งตัวเอง เขาสร้างภาพบริษัทให้ดูมั่นคงผ่านงานแถลงข่าวและเอกสารปลอม เพียงเพื่อรักษาหุ้น ชื่อเสียง และโลกที่เขาไม่อยากเสีย พงขยันทำงานเขาเริ่มเห็นตัวเลขที่ไม่ตรงในเอกสาร เขาเริ่มสงสัยและในที่สุดเขาค้นพบแผนการปกปิดหนี้ก้อนมหาศาลของวาทิต หากเขาเปิดโปงเขาคือคนดี แต่จะต้องเปิดโปงตนเองด้วย เขาอาจโดนฟ้องฐานใช้วุฒิปลอมและจะไม่มีเงินมารักษาแม่ ในขณะเดียวกันวาทิตเสนอ เงินเงียบๆ ก้อนใหญ่ เพื่อให้พงปิดปากและอยู่เฉย คืนนั้นพงนั่งอยู่ข้างเตียงแม่ เขามองซองเงินในมือพร้อมน้ำตาที่ไหลเงียบ เขาไม่ได้เลือก ถูก หรือ ผิด เขาเลือกสิ่งที่ไม่มีใครกล้าตัดสิน เขาไม่ได้เลือก ถูก หรือ ผิด เขาเลือกสิ่งที่ไม่มีใครกล้าตัดสิน ถ้าคุณอยู่ในสถานภาพแบบนี้คุณจะทำอย่างไร